อ่ะ คุ้ม คุ้มลูกค้าจ๋า ไม่มีคำว่าไม่คุ้ม
สาม
สวัสดีค่ะ อยู่กับจูนจูนเน่โฟนนะคะ วันนี้เรามีโทรศัพท์พิเศษค่ะ โทรศัพท์รุ่นใหม่ ราคาเพียง 1,900 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ราคาเพียง 1,900 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ราคาเพียง 1,900 บาท มีภาพคมสวยชัดเล่นเกมก็ไหลลื่นค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ซื้อถือว่าพลาดแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ผมสนใจโทรศัพท์รุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้ราคา 1,900 ราคาส่ง 99 บาทค่ะ
ทำไมค่าส่งตั้ง 99 บาทครับ
ราคาส่งอยู่ไกล อาจใช้เวลา 2-3 วันค่ะ
อ๋อครับ
ถ้าสนใจโอนเงินเข้าบัญชีนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ทางเราจะรีบจัดส่งของค่ะ
สวัสดีครับมีพัสดุมาส่งครับ มาแล้วครับ นี่ครับพี่
โอ้ขอบคุณครับ ผมสั่งซื้อโทรศัพท์จากร้านใน TikTok แล้วได้ของไม่ตรงปกครับ แย่มาก
ร้านชื่อจูนจูนโฟนใช่ไหมครับ
โดนเหมือนกันเลยค่ะ ได้แบบนี้เลย
ร้านเดียวกันเลยค่ะ ว่าจะไปแจ้งความอยู่
งั้นเราไปแจ้งความกันดีไหมคะ
เพิ่งได้ของเลยค่ะ ทำไงดี
งั้นเรารวมตัวไปแจ้งความพรุ่งนี้เลยไหมครับ
ครับ แจ้งความเรื่องสินค้าไม่ตรงปกครับ
ที่เขาทราบได้เลย
คือเรื่องเป็นงี้ครับผม เห็นใน TikTok แล้วต้องเกิดสนใจโทรศัพท์เครื่องหนึ่งมาครับ แล้ว add ไลน์ไปหาแม่ค้า ผมสั่งซื้อไปแล้ว ของที่ได้มันไม่ตรงปกอะครับ
นี่เราถูกหลอกเรื่องซื้อโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอนเงินเข้าไปแล้วใช่ไหมรับตามบัญชีนี้นะ
บัญชีนี้นะครับ
ดีครับพวกพี่ขอเวลาในการสืบสวนหาข้อมูลตัวคนร้าย สักวันสองวันอะนะ ในไลฟ์สดอะหน้าตา ประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้เลยครับ
ใช่เนาะแล้วก็ชื่อที่โอนเข้าไปเนี่ยเป็นชื่อนี้นะบัญชีอะ
ใช่ครับชื่อคนนี้นะครับ
คนนี้เนาะ
น้องพี่เอาพัสดุมาส่ง
พัสดุมาส่งน้อง
เฮ้ยหยุด ลง ตามหมายจับเนี่ย หนูมีความผิดฐานหลอกลวงประชาชน รับทราบตามข้อกล่าวหานะคะ เอามือลง เดี๋ยวพี่ขอค้นห้องนะ เปิดไม่ติดแล้วเปิดไม่ติดแล้วใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้เราก็ต้องตรวจยึดเป็นของกลาง ต้องจัดดำเนินคดี ถือว่าเราร่วมกันกระทำความผิด ในการหลอกลวงประชาชน ที่หลังก็จะทำอีกนะ ไปโรงพักด้วยกัน ลุกไปลุก ทำกันมานานหรือยัง ประมาณ3 เดือน3 เดือนเนี่ยผู้เสียหายก็ปาไปเป็น10แล้ว พวกเราเนี่ยหลอกลวงประชาชนเป็นโทษที่หนัก เป็นคดีอาญาซึ่งยอมความไม่ได้นะและพี่ก็ขอเตือนทางฝั่งน้องๆเนี่ย เวลาซื้อของอะไรเนี่ย ก็ต้องดูให้ดีดูในเรื่องของเพจ นะเราก็ไปไล่ดูว่าเพจเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่มีผู้ติดตามไหมมีรีวิวไหมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก่อนที่เราจะโอนเงินเนี่ย เราสามารถที่จะเช็คได้นะครับว่า เลขบัญชีที่เราจะโอนเข้าไปนะครับ เราเช็คจากเว็บไซต์เช็คก่อน .com นะครับเช็คก่อน .com ก็สามารถที่ไปเช็คได้ สามารถที่จะเช็คหมายเลขบัญชีได้ เช็ค user ของเว็บได้ นะครับ ลองเข้าไปเปิดดูนะครับเพื่อเป็นการป้องกัน จะได้ไม่ต้องเสียเงิน นะครับ แล้วก็ดูอีกทีหนึ่งว่าสินค้ากับจำนวนเงินที่เราโอนไปเนี่ย ในราคาท้องตลาดเนี่ยมันต่ำ ไปไหมถ้ามันต่ำมากไป พึงระลึกไว้เสมอนะครับว่าอาจจะถูกหลอกลวงแล้วนะครับ ใช้วิจารณญาณของเราด้วยในการตัดสินใจนะเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ
เมื่อวานนี้ ตำรวจได้เข้าจับกุมแม่ค้าหลอกขายโทรศัพท์ในไลฟ์สด พร้อมผู้ร่วมกระบวนการอีก2คน ขณะกำลังไลฟ์สดขายโทรศัพท์ที่หอพักแห่งหนึ่ง เมื่อเวลา 17:30 น.ขณะนี้ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวที่กองบังคับการจังหวัดสมุทรปราการเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ